นี่เลยนะตรงนี้จะพูดถึงสมดุลต่อการเลื่อนที่ จุดที่เราเน้นมากตรงนี้ก็คือว่า แรงลัพธ์ต้องเท่ากับอะไรคะ ศูนย์ เมื่อกี้ครูอธิบายไปบอกว่าถ้าเกิดแรงลัพธ์เป็นศูนย์เนี่ยจากกฎข้อที่2นิวตันซิกมา F เท่ากับ ma นั่นก็แปลว่า A ของเธอ เท่ากับอะไรฮะศูนย์การที่ A เป็นศูนย์มี2กรณีฮะนั่นคือวัตถุมัน หยุดนิ่ง คำว่าหยุดนิ่งก็แสดงว่า v ได้กับอะไรนะศูนย์ กลายเป็นอันหนึ่งวัตถุมีการอะไรฮะ เคลื่อนที่ วัตถุเคลื่อนที่แต่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วอะไรฮะ คงที่ นะฮะเคลื่อนที่แต่ ความเร็วมันคงที่ ทีนี้ประเด็นของเราคือว่าแรงลัพธ์ต้องเป็นเท่าไหร่นะฮะศูนย์อันนี้ขยายความไปหมดแล้วนะฮะเรียน ทีนี้เธอไปดูกรณีที่หนึ่ง มี สองแรง มีสองแรง มีสองแรง กระทำต่อวัตถุ ถ้ามีสองแรงกระทำต่อวัตถุเนี่ยนะยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุด อันนี้เป็นพื้น ถ้าฉันไม่พูดว่าพื้น ฉันพูดว่าโต๊ะได้ไหมเนี่ย ได้ไม่ได้ ได้หมด นะฮะได้หมด มีวัตถุวางที่นี่ นี่เป็นวัตถุ เพราะฉะนั้นถามว่า แรงที่กระทำต่อวัตถุนี้มีกี่แรง แน่นอน 1 โลกดึงดูดคืออะไรฮะ mg แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะ mg มันเป็นแรงที่โลกดึงดูดวัตถุแท้ที่จริงแล้วมันก็คืออะไรฮะ น้ำหนักของวัตถุ ใช่ไหมฮะน้ำหนักของวัตถุ อีกแรงหนึ่งคืออะไร ก็คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่ออะไรฮะ วัตถุทิศ ขึ้นนั่นคือตัวอะไรฮะ N ใช่ไหมนั่นคือตัว N เพราะฉะนั้นเมื่อมันสมดุล ก็แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนั่นก็จะได้ว่า N เท่ากับ mg หรือเขียนว่า N เท่ากับ mg ก็คือตัวอะไรฮะเรียน W เรียนฮะอันนี้ฉันเขียนสมการที่เป็นแบบสเกลาร์นะ โอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดครูต้องการจะเขียนแรงแบบเวกเตอร์ สมการแบบเวกเตอร์ ถ้าอย่าลืมแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะฮะ วัตถุก้อนนี้มีแรงกระทำสองแรง แรงที่หนึ่งคือตัว N บวกแรงที่2คืออะไร mg บวกกันเสร็จต้องได้เท่าไหร่คะ0เห็นไหม อันนี้ครูเขียนสมการแบบเลยฮะเวกเตอร์ เตะนี้ไปก็จะได้ว่า n เท่ากับลบ mg อันนี้สื่อสารว่าเป็นการเขียนแรง แบบสมการแล้วฮะโทษเป็นการเขียนสมการแบบนะฮะเวกเตอร์ เดี๋ยวเราเรียนไปเรียนมาครูก็เน้นแต่อะไรครั้งเดียวฮะสเกลาแต่เธอต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่เป็นเวกเตอร์อะไรบ้างที่เป็นสเกลา อันนี้ไม่มีปัญหา ตอนนี้มีแรงกระทำต่อวัตถุกี่แรงนะฮะเนี่ยรูปเนี้ย2แรง นะฮะ2แรง ต่อไปนักเรียนดู ครูจะให้แรงที่กระทำต่อวัตถุมี3แรงบ้าง มีแรง กระทำ ต่อวัตถุ3แรง นี่เลยนะคำว่า3แรงเธอฟังให้ดีนะ ก็มีที่2กรณี2กรณีคืออะไร ก็คือแนว เดียวกัน นะฮะแนวเดียวกัน กับ ไม่ อยู่ แนว เดียวกันเอาแนวเดียวกันเป็นไงนักเรียนดูนะ ไม้ นี่ไม้ ไม้อันนี้มีมวลเท่ากับ m แล้วก็มี เสารองรับอยู่2ต้น อันนี้พื้นจริงๆ มีเสารองรับ2ต้น ทีนี้นักเรียนฮะ อย่างงนะฮะอันนี้เป็นอะไรสีเหลืองนี่เป็นอะไรฮะ เป็นเสา อันนี้เป็นท่อนไม้นะฮะ ท่อนไม้คือวัตถุแหละ ถามว่าตอนนี้ท่อนไม้มีแรงกระทำต่อมันกี่แรง กี่แรงคะ3แรง1โลกดึงดูด คือ เมื่อมีมวล m ดึงดูดด้วยแรงนะฮะ mg แต่ถ้าจะลืมอ่ะ mg คือตัวอะไรคะ w 2แรงปฏิกิริยาที่เสาต้นที่แรกกระทำต่อท่อนไม้อันนี้ ให้เป็นตัว N1 และอันนี้เสาต้นที่2กระทำต่อท่อนไม้อันนี้ให้เป็น N 2ใช่ไหมฮะ N 2ทีนี้เหตุการณ์นี้มันสมดุล ถ้ามันสมดุลก็แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงอะไรฮะ แรงลง งั้นแรงขึ้นก็จะกลายเป็น N1 บวก N2 เท่ากับแรงลงก็คือตัว mg อันนี้ครูเขียนสมการแบบสเกลา ใช่ไหมฮะเธอเข้าใจนะคะนักเรียนเธอเข้าใจ เสร็จแล้วนักเรียนฮะเธอไปดู อันนี้เข้าใจนะฮะสามแรงอยู่แนวเดียวกัน ต่อไปนักเรียนเธอไปดู สามแรงไม่อยู่แนวเดียวกัน นักเรียนในเหตุการณ์นี้ มันมาจากการทดลอง นักเรียนฮะเธอจำภาพที่เธอทดลอง กระดาษวางที่โต๊ะเธอบนพื้น กระดาษวางที่พื้นโต๊ะเธอกันแล้วกัน แล้วเธอก็มี วัตถุก้อนหนึ่ง แต่วัตถุก้อนนั้นเธอเอาตาชั่งสปริงอะเกี่ยว3จุด เธอก็ดึงไป สมมุติว่าอันนี้ออกแรง F1 อันนี้ออกแรง F2 และอันนี้ออกแรง F3 นักเรียนดูให้ดีนะฮะ อันนี้มาจากการทดลองจริง มาจากการทดลองจริง เสร็จแล้วเลยนะความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อเธอเอาสามแรงมาต่อกัน ดูนะ เมื่อเอาสามแรงมาต่อกันเอา F1 มา F1 ก่อนนะนักเรียนนะ นี่คือ F1 เอา F2 มาเอาหาง F2 ต่อที่หัว F1 เรียนดู ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ นี่ F2 ใช่ไหมฮะ แล้วเอา F3 มาต่อ F2 หาง F3 ต่อหัว F2 นี่นะสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า เธอจะได้รูปสามเหลี่ยมอะไรฮะ ปิด เมื่อเป็นสามเหลี่ยมปิดแสดงว่า มันเกิดอะไรฮะสมดุล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะภาพตรงนี้เธอจะพบว่าถ้าเธอออกแรง3คนนะฮะ F1 F2 F3 วัตถุก้อนนี้มันจะหยุดนิ่ง เธออ่านค่าแรงได้ เอาไปเขียนพลอตกราฟมาเธอจะได้รูปเป็นรูป สามเหลี่ยมปิดพอดี ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันอะไรคะสมดุล เพราะฉะนั้นซิกมา F เท่ากับ 0 นั่นคือเอา F1 บวก F2 บวก F3 เท่ากับ0นั่นเองฮะถ้าครูเขียนอย่างนี้แสดงว่าครูกำลังเขียนสมการที่เป็นสมการแบบอะไรฮะ เวกเตอร์ นะฮะแบบเวกเตอร์ ทีนี้ถ้าดูต่อ จากตรงนี้ เขียนให้ดูดีมีชาติตระกูลหน่อยก็เขียนว่า ซิกมา Fi I ตั้งแต่1ถึงมีกี่แรง3เท่ากับ0นั่นเอง นะฮะเท่ากับ0ที่เท่ากับ0เพราะว่าจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายมาอยู่ที่จุดอะไรฮะเดียวกัน